ลิเวอร์พูลเผยรายชื่อนักเตะเจ็บแบนล่าสุดรวมเป็น 6 คนหลังเพิ่มมา 2 รายจากเกมพรีเมียร์ลีกเจ๊าลูตัน ลิเวอร์พูลสรุปรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนล่าสุดผ่านเว็บไซต์ของสโมสรหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งออกไปเสมอลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ 1-1 เก็บเพิ่มเป็น 24 คะแนนแซงอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3 แต้ม ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่หมดสิทธิ์ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเพิ่มอีก 2 คนคือข้อติดโจนกองกลางที่มีปัญหาเล็กน้อยเรื่องความฟิตและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์อีกรายที่จะติดโทษแบน1นัดในเกมหน้า เปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน หลังได้ใบเหลืองในเกมเสมอลูตันทาวน์ทำให้สะสมใบเหลืองครบ 5 ใบแล้ว ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะบาดเจ็บ 4 คน ประกอบด้วยติอาโกอันคันทาราสโพแอนดรูโรเบิร์ตสันไหล สเตฟานบายเชเตอร์น่อง และคอนเนอร์แบรดลีย์หลังรวมกับข้อติดโจนและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ทำให้บัญชีเจ็บแบนเพิ่มเป็น 6 รายแล้ว อย่างไรก็ตามอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จะยังลงสนามให้ลิเวอร์พูลได้ตามปกติในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 กลุ่ม E ไปเยือนตูลูสวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายนนี้ เนื่องจากโทษแบนมีผลเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกเท่านั้น